ประวัติความเป็นมาของวงคอมโบ วงคอมโบเกิดขึ้นก่อนการพัฒนาของวงสตริง คอมโบคือวงดนตรีขนาดเล็กที่มุ่งเน้นการขับร้องและประกอบการเต้นรำ
เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลง เครื่องดนตรีหลัก ๆ หนึ่ง ทรัมเป็ต สอง เทเนอร์แซ็กโซโฟน สาม อัลโตแซ็กโซโฟน สี่ ทรอมโบน ห้า เปียโน หก กีตาร์ เจ็ด กีตาร์เบส แปด กลองชุด
จำนวนคนที่ใช้แสดง จำนวนคนในวงคอมโบสามารถมีความหลากหลายได้มาก ขึ้นอยู่กับประเภทและขนาดของวงคอมโบ แต่โดยทั่วไปแล้ววงคอมโบจะประกอบด้วยผู้เล่น 4 ถึง 8
โอกาสที่ใช้ในการแสดง วงคอมโบนิยมแสดงในสถานบันเทิงและงานเลี้ยงต่าง ๆ ที่ต้องการดนตรีบรรเลงเพื่อสร้างบรรยากาศ สถานที่ที่ใช้ในการแสดง ตัวอย่างเช่น งานเลี้ยง งานแต่ง อีเวนต์ ร้านอาหาร คาเฟ่ ผับ บาร์ ไนต์คลับ โรงแรม เวทีแสดงโชว์ โรงเรียน มหาวิทยาลัย งานกิจกรรมการศึกษา งานกลางแจ้ง เทศกาล ตลาดนัด รายการโทรทัศน์ไลฟ์สดหรือสื่อออนไลน์